สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับร้าน PS Motor ร้านรถมือสองคุณภาพดีราคาเป็นกันเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องมีบริการหลังการขายตรวจสอบโดยช่างคุณภาพฝีมือทุกคนเลยนะครับ ใครต้องการหารถมือสองสักคันคุณมาถูกร้านแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเก้า สีแดงสีดำส้มนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับหนึ่ง user นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ สีดำส้มนะครับ ปี สองพันสิบแปด สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอ user เข้ามาก่อน เดี๋ยวจะอธิบายไล่เรียงกันไปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าคลิกตัวนี้มีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็เป็นรถสไตล์ไหนนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะ รีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าคลิกตัวนี้เป็นรถสไตล์ไหน แล้วก็ มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ รอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินวนรอบๆดูก่อนนะครับ ว่าคลิกคันนี้สวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะลองไล่ไปทีละ จุดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอคนเข้ามาก่อนเยอะๆสักครู่นะครับ นะครับ สวยมากๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอยล้มชนหนักเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับคลิกคันนี้ ไม่มีรอยล้มชนหนักเลยนะครับคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบปีสองพันสิบเก้านะครับสีดำส้มนะครับ คันนี้เป็นรถออโต้นะครับเป็นรถออโต้ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเริ่มรีวิวไปทีละจุดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอคนเข้ามาเยอะๆก่อนนะครับ สวัสดีครับสี่คนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามาเยอะก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวกันไปทีละจุดเลยนะครับ รถคันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะรีวิวเรื่องราคา โปรโมชั่นนะครับสิทธิพิเศษสำหรับคนดูไลฟ์นี้เท่านั้นเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะรีวิวด้วยว่ารถคันนี้วิ่งไปแล้วกี่โลนะครับฟังก์ชันใช้งานใช้ยังไงนะครับ ชุดสีเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ไฟไฟทั้งหมดนะครับระบบไฟเป็นยังไงบ้างระบบระบบน้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างล้อเป็นยังไงบ้างนะครับระบบ โช้คเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวกันไปเป็นจุดๆเลยนะครับอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอ เอ่อรอคนเข้ามาก่อนสักครู่นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามา สวัสดีครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่านะครับ ก่อนก่อนที่จะผมผมจะไปรีวิวเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ กับการรีวิวรถมือสองต่างๆนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แล้วก็รีวิวสภาพรถด้วยนะครับ ว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Honda Click คันนี้นะครับ เป็น Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำส้มนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถสไตล์ครอบครัวกึ่งสปอร์ตนะครับ แล้วก็ออกแบบได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับ ดีไซน์ออกมาเนี่ย เป็น เป็นเว้าเป็นสันแบบเนี้ย ดีไซน์ได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ คันนี้ ไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ทั้งไฟหรี่ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ จะไม่มีไฟหลอดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วนะครับ เอ่อ แฟริ่งช่วงหน้านะครับ จะเป็นแฟริ่งดำด้านนะครับ ผสมกับดำเงานะครับ แล้วก็ เอ่อบังโคลนหน้าเนี้ยจะเป็นดำด้านนะครับ โช้ค โช้คหน้าเขาจะให้มาสองโช้คนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโช้ค telescopic นะครับซึ่งโช้ค telescopic เนี่ยมีข้อดีก็คือหาซื้อง่ายตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปเลยนะครับ แล้วราคาไม่แพงมากอีกด้วยนะครับ โอเคเรามาดูกันจุดต่อไปกันดีกว่า คันนี้นะครับ คันนี้เป็น เป็นระบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ แล้วก็เป็น port port เนี่ยของ Nissin เนี่ยมีหนึ่ง pot เท่านั้นนะครับ ซึ่งช่วยในการเบรกได้ดีมากๆเลยนะครับ สามารถเบรกได้หนึบติดถนนมากๆเลย และรีดน้ำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ยางของรถคันนี้นะครับ ขนาด แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับ ขอบ สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นยางที่เหมาะกับรถคันนี้มากๆเลยนะครับ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังนะครับ ระบบเบรกของคันนี้นะครับ เป็นระบบ combined brake นะครับ ซึ่ง combined brake คืออะไรครับ combined brake ก็คือระบบที่กระจายแรงเบรกไปล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ซึ่งช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ แล้วก็เพิ่มสมรรถนะในการเบรกได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ จุดต่อไปกันดีกว่าก็คือ จะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ของรถคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี คันนี้นะครับ เป็นระบบ Full แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็นระบบ Full แอล อี ดี แล้วจะไม่มีระบบ Analog เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดหน้าปัดเรือนไมล์กันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ โอเค นี่ครับเวลาเปิดนะครับ ต้องมีกุญแจตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ตัวรถนะครับ โอเค เวลาเปิดนะครับ ก็กด ปุ่มสตาร์ทหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บ จะมีไฟขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็สามารถเปิดได้เลย ตรงนี้นะครับ เป็นเต้าเปิดนะครับ โอเค นี่ เรือนไมล์ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เรือนไมล์ของคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะครับ ก็คือ ก็จะบอกเกวัดน้ำมันนะครับ นี่หมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปเติมให้ใหม่นะครับ แล้วก็อัตราความเร่งของรถคันนี้นะครับ แล้วก็ บอกด้วยว่ารถคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ ก็คือ แปดพันหกร้อย กิโลนะครับ ตอนนี้นะครับบอกเวลาด้วยก็คือบ่ายสามโมงสิบห้านาทีนะครับ รถคันนี้นะครับ ให้ระบบแบบ idling stop มาด้วยนะครับ ก็คือ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ เวลาเรากดเปิดเนี่ย idling stop ก็กดตรงนี้ปุ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดใหม่ให้ดู อ่าเนี่ย อย่างนี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ เป็นระบบ idling stop นะครับ ก็คือเวลาไปจอดรถกลางสี่แยกเนี่ย เราก็จะสามารถ เราเราก็จะสามารถเอ่อ ประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะ เพราะระบบมีระบบ idling stop เนี่ยทำให้เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งทำให้ระบบเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่เบาะกันดีกว่านะครับ ว่าเวลาเปิดเบาะเนี่ยเขาเปิดกันยังไง ของคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเก้า สีส้มคันนี้นะครับ เวลาเปิดเบาะเนี่ยเราต้องหมุนตัวนี้นะครับ ไปที่ซีทนะครับ ตรงนี้ซีทนะครับ แล้วเราก็จะสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยปึ๊บนะจะได้ยินเสียงแก๊กเบาะก็จะขึ้นมานี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ภายใต้เบาะเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า เอ็กซ์ แอล ยู Box นะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ แอล ยู Box เนี่ยมันมีลักษณะพิเศษยังไงนะครับ เอ็กซ์ แอล ยู Box เนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือสามารถใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบหนึ่งใบเลยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไปไหนมาไหนจะได้ไม่ต้องกลัวหมวกกันน็อกหายอีกต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบอีกหนึ่งใบ โอเค คันนี้นะครับผมได้ต่อภาษีเรียบร้อยนะครับ เป็น ยี่สิบหก ธันวานะครับ สองห้าหกห้า นะครับ ทั้งภาษีและพรบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเอ่อภาษีพรบหมดอายุเลยนะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับ จุน้ำมันได้ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ ซึ่งจุได้ มากพอสมควรเมื่อเทียบกับรถที่ ซี ซี เดียวกันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ จุได้มากเลยนะครับ เบาะสวยๆนะครับ เนียนมากๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูเบาะนะครับ นี่ เนียนมากๆเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ เนียนมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็น เอ่อเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับ หรือว่าเรียก ภาษาอังกฤษเต็มๆเนี่ยก็คือ Enhanced Smart Power นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์เนี่ยที่ช่วยในการทำให้สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยของเครื่องเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทเนี่ยทำให้เครื่องเนี่ยสตาร์ทได้เบาลงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลย และนอกจากเอ่อ อี เอส พี เนี่ย Honda นะครับ Honda เนี่ยก็ยังแถมระบบอีกระบบหนึ่งก็คือ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ดียังไงนะครับ ก็คือ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยย่อมาจาก Program Fuel Injection นะครับ เป็นระบบที่ ทำให้การสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยดียิ่งขึ้น ลดไอเสียในการปล่อยเนี่ยต่อครั้งเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยก็ก็เหมาะกับการใช้ในปัจจุบันมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือ จะเป็นส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันทั้งไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ก็จะเป็น ไฟ แอล อี ดี หมดเลย จะไม่มีไฟหลอดแล้วนะครับ รุ่นนี้ โอเค ล้อหลังนะครับ ล้อหลังของตรงของคันนี้เนี่ยจะเป็น ขนาด หนึ่งร้อยทับแปดสิบ นะครับ ขอบ สิบสี่ หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ ก็คือจะใหญ่กว่ายางหน้าเล็กน้อยนะครับ ระบบ ระบายความร้อนของคันนี้นะครับ จะเป็นระบบหม้อน้ำนะครับ ซึ่งดีกว่าระบบกรองอากาศ เพราะว่าระบบหม้อน้ำเนี่ย สามารถไล่ความร้อนได้ดีกว่าระบบอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถขับรถ ในระยะทางที่ไกลกว่าได้ดีกว่าระบบอากาศนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ลองเดินวนให้ดูรอบๆดีกว่านะครับ ว่ารถคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี คันนี้นะครับ สวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆเดินรอบๆไปดูนะครับ ว่าชุดแฟริ่งต่างๆเนี่ย สวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ สีดำส้มนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีรอยล้มชนหนักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยจริงๆคลิกคลิกคันนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มือสองนะครับ สีดำส้มปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับผม ผมแถมไปเลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ ห้า อย่างนะครับ ก็คืออันแรกนะครับจะส่งฟรีทั่วกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ โปรโมชั่นที่สองนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบให้เรียบร้อยนะครับ โปรโมชั่นที่สามนะครับ เดี๋ยวแถมหมวกกันน็อกให้ไปเลยอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นที่สี่เนี่ย เดี๋ยวมีบริการหลังการขายด้วยนะครับ ภายในสามเดือนเนี่ย ถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ย สามารถนำรถเข้ามา service ที่ร้านไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วโปรโมชั่นสุดท้ายนะครับก็คือ โอนฟรี ต่อภาษีพรบฟรี ทุกอย่างเลยนะ ฟรีหมดเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องการโอนต่อภาษีต่อพรบเลยนะครับ ฟรีทุกอย่างเลยนะครับ ท่านจะได้โปรโมชั่นทุกอย่างตรงนี้นะครับ ในราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ใครต้องการสอบถามข้อมูลนะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เก้า นะครับ หรือ เอ่อติดต่อได้ที่เพจ Facebook PS Motorcycle ได้เลยนะครับ สวัสดี สี่ user ด้วยนะครับ สวัสดี สี่ user ด้วยนะครับ ใครมาไม่ทัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ การรีวิวรถมือสอง สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ จากร้าน PS Motor นะครับ สวัสดี สี่ user ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ฝากติดตามเพจ PS Motorcycle ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ